เวลา 9:05 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ2คน และรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำ2คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม 2,137 คน เป็นบัณฑิตชาวต่างชาติ 60 คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเปิดสอน 69 หลักสูตรใน 15 สำนักวิชา ทั้งระดับอนุปริญญา ปริญญาตรี โท และเอก ในปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษากว่า 14,400 คน จากทั่วทุกภาคของประเทศ และจาก 47 ประเทศทั่วโลก จัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลาง และมีภาษาที่ 2 เป็นภาษาจีน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดแก่ท่านทั้งหลายว่า ปริญญาบัตรที่แต่ละคนได้รับนี้เป็นเครื่องรับรองว่าทุกคนเป็นบัณฑิต ซึ่งสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วโดยสมบูรณ์ แต่แท้ที่จริงคำว่าบัณฑิตมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก กล่าวคือนอกจากจะหมายถึงผู้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการแล้ว ผู้เป็นบัณฑิตแท้ยังต้องมีคุณธรรมความสุจริต เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ วางตนดีสมกับเกียรติที่มีอยู่ และเป็นผู้ควรแก่การนับถือเป็นแบบอย่างด้วย จึงขอให้บัณฑิตทุกคนฝึกฝนอบรมตน ให้เป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อม ควรค่ากับคำว่าบัณฑิตอย่างแท้จริง จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการ มหาวิทยาลัยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและความยั่งยืน ประกอบด้วยด้านอาชีพ มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน สังคม ในจังหวัดเชียงรายและภาคเหนือตอนบน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีการผลักดันงานวิจัยที่นำทรัพยากรธรรมชาติ มาผลิตสร้างอาชีพเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี และสร้างความสมดุลระหว่างธรรมชาติ กับวัฒนธรรมเพื่อความยั่งยืน ด้านการศึกษา สนับสนุนทุนการศึกษา ผ่านทุนการศึกษาสิรินธรเพื่อนักศึกษาในท้องถิ่นธุรกันดารและทุนการศึกษาที่สนับสนุนโดยมูลนิธิ100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์ ด้านสุขภาพ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จะเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัย ใช้สำหรับการศึกษาของนักศึกษาสำนักวิชาแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ และสำนักวิชาที่เกี่ยวข้อง ให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยทุกระดับ มุ่งหวังให้เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ของกลุ่มประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง นอกจากนี้มีผลิตภัณฑ์โอท็อปของกลุ่มชาวบ้านในจังหวัดเชียงราย ที่จัดตั้งวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ส่งเสริมการนำทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจุดเด่น เพื่อเพิ่มมูลค่า เป็นที่ต้องการของตลาด สอดคล้องกับวัฒนธรรมและวิถีท้องถิ่น เน้นกระบวนการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ เป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง อาทิ กลุ่มพัฒนาสตรีผ้าปักพื้นเมืองอำเภอพาน กลุ่มนักเรียนโรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล และกลุ่มผู้ต้องขังเรือนจำกลางเชียงราย และยังส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กลุ่มชาวบ้าน สินค้าโอท็อปของจังหวัดเชียงรายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการทางความคิด การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการรักษาภูมิปัญญาไทย มีคุณภาพ มีจุดเด่น เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ โอกาสนี้นักศึกษาจากวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาท และร่วมกันขับร้องเพลง เจ้าฟ้าของคนเดินดิน ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565